ครับคู่นี้มาดู 7 ฝีพายภายในครับเที่ยวกับสายน้ำเที่ยวแรกพรอัชรา89ทับทิมสยามนั้นเอาชนะไปก่อนครับ เที่ยวนี้ดูซิว่าการสลับกับสายน้ำจะเป็นผลหรือไม่ หลังจากนั้นให้ พรพรหมปัญญาจะพายกับพรหลวงพ่อทรัพย์ให้ขึ้นไปด้วย ติดตามด้วยมนหลวงพ่อทรัพย์ขวัญกนกนาวากับเทพ โพทองครับ
ครับแล้วก็ให้พรพิพัฒน์ทรัพย์ไพศาลกับเจ้าแม่เพชรดาราไปคอยยังหยุดปล่อยเลยครับเทพหัสดินเทพองค์อินครับเที่ยวกับสายน้ำ
ครับรบกวนช่างเปิ้ลโซลาร์เซลล์ครับ ช่างเปิ้ลท่านาช่างเปิ้ลโซลาร์เซลล์ พบอาจารย์วิเชษฐ์บริเวณกองอำนวยการครับช่างเปิ้ลโซลาร์เซลล์ครับ
อีเมล
ช่างเปิ้ลนี่เมียขายปลาหมึกย่าง ช่างเปิ้ลโซลาร์เซลล์ใช่ไหม ใช่ เอามาแล้วพี่เปิ้ลมาแล้ว เอา
ครับเที่ยวกับสายน้ำครับ
พรอัชรา89
เอาละพรอัชรา89จากท่าน
ใส่
ผู้ใหญ่สังวาน ชัยเจริญ
มีนามสกุลทับทิมสยาม เจอกับ
พรนภัสสิทธิ์ปู่โสม ระหว่างทีมงานหมู่6ล่องน้ำแดงเจอกับทีมงานหมู่
ครับ
4ที่ผมประกาศหมู่บ้านให้เนี่ยเพื่อเป็นเกียรติกับหมู่บ้านของท่านนะครับพี่น้องครับ มีชื่อเรือแล้วมีชื่อหมู่
ออก
ออกมาแล้
กระจุยกระจายกระเจิดกระเจิงบอกแล้วว่าของ
ว
PN บูมมันแรงจริงขนาดไอยังเจ็บหลังอะล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพรอัชราหรือว่าทีมงาน89ทั้งทีมสยามร่องน้ำแดงผายกับพรณพัฒน์ติดปูโสมผายบทผายเบียดไอ้คู่นี้อันตรายเว้ยเพราะมีผายไร้กาจชะกาจการซัดกันนัวเนียนัวเนียไม่สนใจใส่เต็มที่บี้กันกระจายแล้วเว้ย
ไม่แน่ไม่นอนในเมื่อพรอัชราหนีไม่พ้นครับท่านผู้ชมและผู้มีเกียรติในเมื่อล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินพรนภัสสิทธิ์ปูสมเริ่มก่อนไปไผ่เริ่มก่อนไปไผ่แรงๆอาลุยเฮโลสารพาใครดีก็อยู่ใครหมดใครไประยะสุดท้ายระหว่างอัชรากับปูสมอัชราปูสมอัชรา
ปูสมปูสม
อัชรา อัชรา
ปูสม
อัชราไม่ไหวซะแล้ว
ปูสม
เรียบร้อยอย่างนี้ไม่รู้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับพรณพัฒน์จิตปู่โสมเป็นเรือชนะพรณพัฒน์จิตปู่โสมเป็นเรือชนะครับพี่น้อง